ไปเดี๋ยวไปหาเอายอดตั๊กแตนหน่อย ยอดยาตั๊กแตน นี่เพื่อนๆ มาไปกินกันในสวนนะวันนี้ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาหาเก็บผักไปกินส้มตำ ดูนี่ <laughs> ยายถอนออกเลย ไม่รู้ว่าไม่เคยกินนะ ผักช้อย เห็นมันออกดอกนะ ก็เลยจะมาถอนนี่ ในกระถาง เนี่ย ไม่รู้ว่าเขากินสดใช่ไหม ยายลองถอนไปกินดูสิ ว่ามันรสชาติเป็นยังไง มันแก่แล้ว <laughs> เดี๋ยวลองเอาอันอ่อนๆกินดู เดี๋ยวจะเพาะใหม่ มีเมล็ดเยอะอยู่ ซื้ออยู่นี่ก็ซื้อ FC ให้มาก็ให้มาอยู่นะ ยายไปเลือกเอา ไม่รู้จะมี มันไม่มีผักอะไรแล้วนะ นี่ ยังไม่เคยกินเลย มันจะเป็นยังไง โอ้ย โอ้ย เพื่อนๆ นี่ อีกแล้ว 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 แรดิชหลงเหลือ นี่ ดู นาน นาน เดี๋ยว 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 หาดูก่อน นี่ เห็นไหม นี่ นี่ เอ้ย เบื่อเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ ตั้งสองตัวพุ้นนะ นี่ เยอะมากเลยอะ แล้วต้นอื่นๆยายมันจะเหลือไหม นี่ ผักช้อยอุตส่าห์แยกมาปลูกแถวนี้ก็ออกดอกแล้ว ได้ นี่ไง เริ่มสวยแล้ว แล้วมันจะออกดอกก็ ถอนแรดิชไปกินให้หมดก่อน พวกนี้กำลังสวย หวังว่าจะไม่มากัดของยายนะ ไป เดี๋ยวไปหาเอายอดตั๊กแตนหน่อย ยอดยาตั๊กแตน บางคนเขาไปผัด ยายยังไม่เคยผัดเลยนะเพื่อนๆ ไม่เคยกินเลยผัด กินแต่สดๆอย่างนี้แหละ เนาะ เอ้ย นี่เพื่อนๆ มาไปกินกันในสวนนะวันนี้ ตอนแรกยายว่าจะยำขนมจีนแต่หมูยอเอ้ยอะไรนะหมูบดก็ยังอยู่ในตู้แช่แข็งปลาก็ต้องมาทอดเสียเวลาเนาะ ยายก็เลยตำขนมจีนใส่กระชายนะคะเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะคะใครไม่เคยกินต้องลองนะคะตำขนมจีนใส่กระชาย ป่ะแม่ยายก็ไปกินในสวนนะวันนี้
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆมา
กินในสวนบรรยากาศฟินฟิน อยู่ในร่มกำลังพอดีเลยถ้าทำงานมันจะออกจะร้อนไปนิดนึงเนี่ยลม กินแล้วง่วง ตำใส่กระชายด้วย ใครไม่เคยกินลองดูนะ ลองตำดู ตำเหมือนตำส้มตำนี่แหละแค่เราไม่ใส่เส้น แล้วเราเติมกระชายลงไป ไม่ใส่มะละกอนะใส่ขนมจีนแทน แล้วก็เติมกระชายลงไป ตอนตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่กระชายไปตำ สุดยอด มันก็กวางตุ้งเนี่ยเนาะเพื่อน
ผักช้อยนี่มันก็ผักกวางตุ้งดีๆนี่เองเนาะ ก็ได้ยายไปเก็บลวกจิ้มน้ำพริกดีกว่าที่ออกดอก มันก็คล้ายๆกวางตุ้งนี่นะ เนาะ กวางตุ้งนี่แหละ กินไปกินมาก็เหมือนยอดตั๊กแตนนี่แหละ <laughs> มัน แต่ เขาเรียกว่าอะไรความหอมกลิ่นมันไม่เหมือนกันนะเนาะแต่ว่ารสชาติมันก็คล้ายๆกันกับหญ้าตั๊กแตนนั่นแหละ ก็โอเคอยู่ปลูกง่าย มันไม่อ้วนเหมือนในรูปเขาแต่ว่าเนาะยายยังไม่ได้แยกยายแค่ใส่กระถาง ไม่คิดว่ามันจะโตไว แต่คิดว่าถ้าปลูกถ้าแยกน่าจะ โตไว แต่ ยังว่าแหละเพื่อนๆยายนะ มันเยอะเนาะ ขุดๆถมๆโรยๆหวานๆทิ้งไว้มันไม่โตก็ช่าง แค่นี้เราก็กินได้เนาะเพื่อนๆถ้าเรามัวแยกพอมาแยกมันก็ใช้เวลาหน่อยพอเราใช้เวลาหน่อยมันก็ อะไรนะ เสียเวลามันกินไม่ทันอ่ะเนาะอันนี้เราไปโรยโรยโรยไว้ช่างเถอะ เดี๋ยวยายไปดู ในซองเขาก่อน ปลูกได้เดือนไหนเดือนไหน เผ็ด โอ้ยเผ็ด ยายตำมานิดเดียวนะเนี่ย ครึ่งหนึ่งผัก ครึ่งหนึ่งตำ โดนเปลือกมะนาว เผ็ด ไม่ไหว อ่ะ ให้เพื่อนๆเผ็ด กินตำใส่กระชายมันจะเผ็ดผิดปกติ พักก่อน โอ้ย ฟา ว่ากินอะไรอ่ะ มีอะไรกินแก้เผ็ดเหรอ ว่ากินน้ำ ไม่ไหว นะตำอย่างเงี้ยมันจะเผ็ดตามหลัง นกมาร้องเยาะเย้ย มาร้องเยาะเย้ยยาย โอ้ยเพื่อนๆไม่ไหวเผ็ด ไป กินตำขนมจีนใส่กระชายมันชอบอย่างเงี้ยมันชอบเผ็ดเผ็ดตามหลัง อ๋อ เดี๋ยวค่อยกินต่อไปบ๊ายบาย บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าสวนต่อ